เกมนี้ยังโปรสุดยอดเกมนี้มีโปรไม่แปลกหรอกครับแต่ว่า ไอเกม แนวนี้มีโปรอะแปลกไอสัตว์เกมแนวฟอร์กายอะ แล้วกูซัดเลยไงกูไม่ให้ไปไง กูซัดเลยไง โอ้โหมันก็ยังโดด มันก็ยังโดดจนวาระสุดท้ายสัตว์กลับมาพับไม้ทันอีก ข้อเด็ดเป้าหมายผมนะ เงียบ นั่นไงกูว่าแล้ว มันย่อด้วยว่ะเฮ้ยเฮียบูนรอบรอยเท้าอยู่ฝั่งนี้ อยู่นี่เลยนี่ว่ะ มั่งเขาให้เด อ้าวไม่ไปเหรอ เอ๊บ เอ้ยเอ๊บ มั่งเขาให้ดิย่อเหรอย่อเหรอ ย่อเหรอ ตายอยาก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  ไอ้คอเด็ดมีบูนครับคนที่บูนไม่ใช่คนนี้ครับ เพราะไอ้คนนี้มันปั่นอยู่ คอเด็ดปั่นอยู่ข้างบนน่ะ ไม่ใช่คอเด็ดเฟอร์มิน เอ้าปล่อยตายเลย เอ้ามึงใส่ด่านมาเอง ไอ้ กูจะรั่วเอ้า แล้วแข่งไงไอ้นี่แข่งไง ปึ๊บปึ๊บ เป็นสตรีมเมอร์ที่ไม่ปรับ ภาพสว่างสุดยอดครับ ทำไมคนอื่นเขาปรับกันเหรอ อุ้ยไม่โดนได้ไง แล้วกูไปเลยไง มันทำอะไรอ่ะ ปั่นเสร็จแล้วนั่งแอบแต่นู้นทำไมอ่ะกูดิ่งไงแล้วกูดิ่งไง ยังจะบูนในสัตว์ ไม่ทัน ไอ้ขวดเหรอ เรียบร้อย มันมีบูนกี่คนวะน่ะ จะบอกมันจะมาเล่นด่านนี้เพราะว่าจะบูนแบบลบรอยเท้าสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเอ๋อดิเอ็ม มันเอ๋อดิพี่ไม่โหด แต่คือมันเอ๋อนะ เอ็ม ไอ้เหี้ยคือพี่ไม่โหดแต่มันมึนนะไอ้พวกเนี้ย นี่ไงบูลบรอยเท้าลบมึงใส่ลบรอยเท้ามา3 คนนะยัดเข้ เวกหน้าต้องมาแล้วเหรอคิดว่าไม่มานะเขาบอกว่าข้อมูลมันมั่ว โอ้โหด่านไอ้เหี้ย เป็นยังไงวะเนี่ยด่านนี้ แล้วกูก็ไล่เลยไง วันที่17แข่งฟอร์กายอย่าลืมมาเชียร์นะทุกคน แล้วไม่มีไม้ไง แล้วกูพุ่งรัวๆไง ตรงนี้มีเสาขาวสวย คือ killer ตัวหน้าเป็นเวสเกอร์แน่นอนครับ 99.99% ให้เท่านี้เลย นี่รู้ดอดดกตู้วะ มานี่ดิ เอามึงใครเนี่ยเอาไอสัตว์ อะไรวะน่ะ เอา อะไร เอ้า กดรอบยาวไม่ได้เดี๋ยวตัวนี้แม่งพุ่งได้ไง เฮ้ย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  อย่าเพิ่งแกะ สวยกูว้ามาก่อนไง ลุมแกะเหรอ พวกเองลุมแกะเหรอน้อง เอาไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่มีทางลงโอ้ยเคกูเหลือจะเชื่อนะ แล้วปั่นเลยเหรอ แตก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  เวสเกอร์ผีชีวะเหรอใช่ครับเวสเกอร์ที่ใส่แว่นน่ะ เวสเกอร์ที่ใส่แว่นนะครับที่หลบกระสุนได้อะนั่นแหละมาแน่ครับอีก2 เดือน มาแน่นอนไม่ต้องห่วง 99% ผมให้ 99% เลย ใครเขาเปิดกล่องวะนะ ไอสัตว์อารมณ์ดีเฉยดิ อารมณ์ดีเฉยเหรอ ไอสัตว์เนี่ยอารมณ์ดีเฉยเปิดกล่องเฉย ว่าไงทุกคน พี่แกเขาอารมณ์ดีเฉยเลยว่าเปิดกล่อง ไปไหนวะ กูมาแล้วเพื่อนทีออเนอร์คุณซับ tier 2ที่17ด้วยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่โดดว่ะ น่าระเบิดซ้ายบน วิ่งแล้วก็ไม่เนียนแล้วหรือเปล่า โอ้โหทุกเด็ก อ้าวไม่โดดสวย คนบิดชื่อใหม่ๆไอ้ที่นี่ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ตอนนี้กูเลี้ยงเองกำลังมีตังค์เหรอใช่เหรอไหนโชว์ดิโน ขออย่างนี้ต้องโชว์นะไม่โชว์ไม่รู้นะ เลี้ยงสาวแต่อย่างนี้โกหกนะ อย่างนี้โกหกนะไอโนโกหกนะ step นี้ step โกหกนะ ทำไม Ghostface ไม่มีเซอร์ครับงงมากเพราะมันเป็นตัวที่ผมชอบมากในหนัง ไม่รู้อ่ะ อาจจะไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ตัวเซอร์มาไงซื้อมาแต่ killer